แน่นอนนะคะสำหรับการแถลงนโยบายในวันนี้ค่ะหลายฝ่ายจับตามองโดยเฉพาะนักลงทุนรวมทั้งคนที่เป็นนักวิชาการนะคะที่มีการพูดถึงนโยบายเงินดิจิทัลค่ะ นายสมชัยจิตสุชนผู้อำนวยการวิจัยด้านการพัฒนาอย่างทั่วถึงสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือว่า ที ดี อาร์ ไอ มองว่าเงินดิจิทัลที่แจกไปอาจหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจไม่เกินหนึ่งรอบกระตุ้น จี ดี พี ไม่ถึง สามเปอร์เซ็นต์ เพราะอาจมีเงินจำนวนไม่น้อยที่ตกอยู่ในมือของผู้ที่ยังไม่ใช้เงินทันที
ด้านนายสรพล ตุลยเสถียรรองผู้จัดการหัวหน้าสายงานวางแผนกลยุทธ์องค์กรตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยมองว่าเรื่องเร่งด่วนที่รัฐบาลจะดำเนินการทันทีทั้งการแจกเงินดิจิทัลการพักหนี้เกษตรกรและการกระตุ้นการท่องเที่ยวด้วยฟรีวีซ่าจะสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้น และเรียกความเชื่อมั่นของนักลงทุนได้แต่ก็ยังมีโจทย์สำคัญอยู่นะครับก็คือการเร่งจัดทำงบประมาณปี หกเจ็ด โดยเร็วเพื่อเป็นการเรียกความเชื่อมั่นของนักลงทุนจริงๆให้กลับเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์สิ่งนี้ต้องทำให้เร็วที่สุดครับ
ก็จะเห็นความพยายามว่า จะมีความพยายามที่จะแก้ไขหรือช่วยสนับสนุนในเรื่องนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำให้เกิดเงินหมุนเวียน มากขึ้นนะครับ เพื่อทำให้เศรษฐกิจเนี่ยประคับประคองไปช่วงที่ รองบประมาณผ่านนะครับสิ่งที่คงต้องรอ ภาพที่ชัดเจนยิ่งขึ้นคือในส่วนของ เม็ดเงินที่เป็นเงินงบประมาณ
ทวนกันอีกสักนิดนะครับสำหรับเงินดิจิตอลที่คาดการว่านโยบายนี้จะใช้งบประมาณถึง ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาทแล้วก็ตั้งคำถามกันมาตลอดนะครับว่าจะเอาเงินมาจากไหนเพราะรัฐบาลของนายเศรษฐาเนี่ยยืนยันว่าจะไม่กู้นะแล้วก็มีคำชี้แจงเบื้องต้นออกมาจากพรรคเพื่อไทยที่คาดการณ์กันว่างบนี้เนี่ยจะมาจากสี่ส่วนตามหน้าจอนะครับส่วนแรกคือภาษีที่เก็บได้เพิ่มขึ้น สองแสนหกหมื่น ล้านจาก จี ดี พี ของไทยที่จะเพิ่มขึ้น สองก็คือภาษีนิติบุคคลและภาษีมูลค่าเพิ่ม หนึ่งแสนล้านบาท สาม การจัดการงบที่ไร้ประสิทธิภาพ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาท และส่วนที่สี่ครับการบริหารงบสวัสดิการซ้ำซ้อนอีก เก้าหมื่น ล้านบาทเบื้องต้นเนี่ยที่มีการชี้แจงออกมาสี่ข้อสี่ส่วนนี้ยังไม่มีการไปกู้เงินจากรัฐวิสาหกิจนะอย่างที่ก่อนหน้านี้หลายฝ่ายกังวลแต่เบื้องต้นลองดูว่าสี่ส่วนนี้เพียงพอไหมในการดำเนินนโยบายเงินดิจิทัลนะครับ